เดี๋ยวทุกคนจะ มาว่า <laughs> เน็ตคุณ
เราก็มาต่อครับ
จริงเหรอ
เพราะว่ามันแบบมันอยู่ใต้ตึกอะ
จริงเหรอตึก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 ขนาดไม่มีคนดูเลยตึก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 อ๋อ
อันนี้เขาจะเห็นว่าเขาจะเห็นตั้งแต่แรกปะ
ห้าเดี๋ยวได้ใหม่ เดี๋ยวชงตั้งแต่ไหนมันไม่ดี
ทุกคนครับเน็ตไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใต้ตึกนะครับผม
ตึกอะไรตึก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  จังหวะคนไม่ได้ เดี๋ยวนะอะไรคือการที่คุณชงเองเราเล่นเองอ่ะ
เดี๋ยวผมเหงาเหงาเดี๋ยวผมเหงา
จังหวะพวกคุณไม่ได้เลย
ทุกคนอย่าเพิ่งเหนื่อยแล้วก็รีบกดออกไปก่อนนะฮะ
จริงเหรอ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการปิดกล้องนะครับ
สวัสดีครับ ครับก็รู้จบแล้วปิดแล้วปิดกันครบทุกคนแล้วเหลือแค่
ใช่ครับ
ไม่กี่คนที่ยังต้องถ่าย
หาผู้ร้ายเลยเนาะ
หาผู้ร้ายก็ตอนนี้เราก็เหลือ
หาผู้ร้ายนะครับผม
ห่วงเลย
เรามากันดึกมากเลยเรายังอยู่ที่กองถ่ายนะครับซีรีส์
ใช่ครับคุณรู้ว่าทำไมผมยังไม่กลับ
ครับทำไม
ผมรอคุณไง
โอ้ย
โนต้อยโบยนะ
ตึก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 
คืนเนาะเที่ยงคืนแล้ว
สนุกไหมสนุกสนุกอ๋อเล่นซีรีส์สนุก
สนุกครับสนุกครับผม เปล่าครับตีโต๊ะเนี่ยครับ
ตึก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 โอ้ยพอเหอะ
ทำไมเที่ยงคืนกว่าแล้วทุกคนแบบ1,200
ครับ
คนนี่ ทำอะไรกันไม่นอนกัน
ใช่นอนดึกกันนะทุกคนน่ะ
ครับผมใช่ครับ
น้ำแข็งใสอร่อยไหมครับอร่อยอร่อยมากครับจริงอร่อยมาก
อุ๊ยอร่อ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 ยครับรถวันนี้รถคุณใกล้ๆรถผม
ไม่ถึงน้ำแข็งใสเหรอ อ๋อ
ได้ปะอย่างนี้ได้ปะพี่นัทแล้วกันพี่นัทแล้วกันกล้ามใหญ่
ไอเดีย ครับ กลางใหญ่ใช่
พี่มิวระวังพี่อู๋อีกนะอุ้ยโทษครับมีระยะห่าง
เชสเตอร์สวัสดี เออเกินไป
หลบหมัดค่ะสนุกสนุกครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ A Time
26 Official
ผมพูดไม่ครบผมให้คุณต่อไง
นี่อะไรกันครับเนี่ยบอกเลยว่า
ข้างบนเหลือใครบ้างแก๊ปนี่ ใช่ไหมข้างบน
ใช่ใช่เหลือ2คน ครับก็ทุกคนนอนกันดึกมากเลยนะ ทำการบ้านอยู
โอ้โหไม่ได้ทำแล้วมั้งเนี่ย
่ กำลังจะนอน
วันนี้นะครับ
จริงๆมันนั่นแหละมันเวลาเข้านอนแล้ว
พี่เซนหล่อมาผมบอกเลยพี่เซนโกงด้วย
พี่เซนหล่อมากครับ เชสเตอร์เอาเว้ยเอาเว้ย
พี่เซนโกงไหมพี่เซนโกงไหมในเรื่อง
มา โกงครับโกงแต่บอกแค่นี้พอเนาะอย่าบอกเยอะเลย
คือผมเติมไงผมเป็นเทพไง
เติมเงินน่ะใช่ผมไม่มี
เทพเติมเงินไง
budget ไงผมก็เลยแบบว่าเนาะ
ผมเติมแบบว่าซื้อของแบบเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่
ล่าสุดนะครับไลฟ์นี้มีช่างแต่งหน้าเข้ามาดูแล้วนะครับ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
คนคนหนึ่ง เราไม่พูดดีกว่า เราไม่พูดดีกว่า
หมอดูบอกว่าจะมีแฟนใส่เสื้อสีขาว มีเสื้อสีขาว
ถ่ายข้ามคืนใช่จริงๆเราถ่ายข้ามวันข้ามคืนมาก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่มาดูไลฟ์ก่อนจบแล้วจะไปนอน พี่มิวบอกว่า
สวัสดีครับ
แสงตรงนี้หน้าแบบหน้าสาวมาก
ถ้าคนดูไลฟ์นี้ถึง 2,000 พี่มิวจะทำอะไรครับ
ลุกขึ้นมาเต้นไก่ย่างครับ
ผมจะให้พี่นัทนะครับให้รางวัลบางอย่างครับผม
เราจะให้โชว์ของใช่ป่ะ
เดี๋ยว
ใช่ให้พี่นัทโชว์ของ
เดี๋ยวนะเราไปดูเขาตอนไหนวะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้มิว twerk ให้ดูนะครับถ้าไลฟ์ถึง 2,000 คน
ถ้าไลฟ์ถึง 2,000 เลยนะโอ้ย
ให้ ให้เจ้าของ
ยอดขึ้น 1,400 แล้ว 1,400 แล้ว
ให้
สวัสดีครับทุกคนเอาเท่าไหร่
เจ้าของไอจีทำอะไรบางอย่างดีกว่าครับ
ผมบอกว่า 2,000 ครูกีนสวัสดีครับครูกีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกินครับ
สวัสดีครับ
ครูกีนคือครูที่สอนร้องเพลงผมในรายการ LAZiCON
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ซีรีส์สนุกมากครับยังไม่ได้
กินครับ
on นะครับยังไม่ได้
ยังไม่
on
ครับยังครับ
อันนี้ก็ทำงานดีเกินไปหน่อยทำงาน
คือมีแต่ trailer
ใช่ทะเลาะแล้วก็คุณออฟโรดนี่ก็คือแบบว่า
ออกมานะครับ
อากาศร้อน
ใช่อากาศร้อนจริงๆอากาศร้อนจริงๆอากาศร้อน
อากาศร้อนจริง แล้วมันร้อนจริงๆนะตอนมาร้อนจริงๆข้างบนไม่มีลม
ร้อนจริงตอนถ่ายบอสสวัสดีบอส
สวัสดีครับ ทุกคนนอนดึกมากนะเนี่ยทุกคนนอนดึก
ใช่ครับทุกคนนอนดึกมากครับ
ครับ นะครับผม พี่ข้างหลัง
ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ใช่
เชียร์แมนยูนะครับผมเซ็งมาก
แล้วแมนยูเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันอยู่
เด็กแมนยูเหมือนกันครับ
ครับผม
เละครับเละ
เละครับ
เละเลยครับผม
ไม่เป็นไรครับแมนยูถึงจะแมนยูจะแพ้แต่เราก็มียูอยู่ข้าง
เอ้ย
อุ๊ย
ๆโอ้ย
ถึงจะเป็นแฟนแมนยู
พลอยเข้ามาดูแล้ว
แต่ผมก็
ซีนสุดท้ายแล้วขึ้นมาเร็ว
เป็น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ถึงจะเป็นแฟนแมนยู
แต่อะไรนะ
พลอยบอกว่าให้ขึ้นไปข้าง
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
บน
ถึงผมจะเป็นแฟนแมนยู
ใหม่เอาใหม่
แต่ผมก็อยากมียูเป็นแฟน
กว่าจะได้แล้ว
จักรจี้
อะไรนะอะไรนะ
พลอยบอกให้ขึ้นมา
พัน
พี่พลอยบอกขึ้นมาจริงไหมครับ
พลอยบอกพลอยเรียกใคร
ขึ้นมา
ยังถ่ายไม่เสร็จนี่นะ
หลุดโฟกัสจากเส้นเลือดพี่เอารถไม่ได้เลยนี่ครับโอ้โหผมเอาจริงๆนะผมยังน้อยกว่าคนคนนี้เยอะบอกเลย
ใคร
เดี๋ยว
นั่นเหรอ
พี่แท็กใช่ไหม
พี่นุตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แท็ก
เขาเรียกออฟโรดเหรอพี่
อุ้ยมันไม่เสร็จเลย
อ๋อ
เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อย
เอาเหรอ
รีบเกินรีบเกินเอาจริง
เดี๋ยว จริงเหรอผมต้องเปลี่ยนกลับไปไง
ไม่
อ๋อ เฮ้ย 1,500 คนแล้ว
สวัสดีครับ
2,000 คนทำอะไรนะ
โหนอนดึกนะเนี่ยนอนดึกนะเนี่ยทุกคน
โอ้ยนอนดึกนะเรานะเนี่ยบอกเลยพี่มิวเตรียมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมโชว์ของดีใช่ไหมพี่นัท
ฮะ
พี่นัทเตรียม
โยนเละเทะโยนเละเทะมาก
เฮ้ยต้องให้เจ้าของไอจีดิเจ้าของไอจี
โยนมั่วโยนซั่วหมด
โอ้ยไม่โชว์แล้ว
อยากให้เจ้าของไอจีทำอะไรครับ
โอ้ย
อยากให้เจ้าของไอจีทำอะไรเอ่ย
โอ้
เอ้ย
ย โอ้ยอะไรทั้งหมดเลยเขาเรียกขึ้นข้างบนกันแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เส้นเลือดแต่มันคือเส้นความน่ารัก
โอ้ย
เฮ้ย
ขอเจาะความน่ารักคุณได้ปะ
โอ้ย
จึ๊ก
เส้นเลือดพี่นัทโอ้ยบอกเลยว่าแค่เส้นเลือดมันยังน้อยไปครับทุกคน
เอ้ยเดี๋ยว
จริงเหรอคุณ เดอะเวย์เขานอนดึกอย่างนี้เหรอจริงเหรอ
จริงเดอะเวนอนดึกจริงเดอะเวเป็นแก๊งข้างคาว
จริงป่ะ ไม่น่าคุณเล่นเกมดึกๆใช่ไหม
อันนี้แอดมินเอทาวมาสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีแอปพลิเคชัน
นะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่
สวัสดีนะ
ครับ
18นะครับวันแรกนะครับผมกี่
ใช่ ใช่
วันศุกร์
โมงครับ
ครับเวลา5 ทุ่มครับผม
แอดมินเข้าและสาระมาเลย
ครับผม
ครับสาระเลยครับ
นะครับ
ครับ EP แรกนะครับวันที่18 5 ทุ่มนะครับ
ทางช่อง
ใช่ ทางช่องวัน31ครับ
ครับผม
และ
ดูย้อนหลังได้ที่
และดู
AIS Play นะครับผม
AIS Play ครับ
ยอด A Time 26
ใช่
ครับผมอย่าลืมไปติดตามนะครับ A ทำ 26 ครับผม
มีแต่คน request มาให้เต้นเพลง PP
PP คืออะไรอ่ะมันเป็นเกาะใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ นี่
ผมเต้นไม่เป็นอ่ะเรื่องเต้น
บ่อย
ร้องไม่เป็นอ่ะ
ผม
พี่แซคต้องให้พี่แซคช่วยวะ
นี่ครับเราพูดถึงเรื่องการเต้นแล้วก็ต้องคนนี้เลยครับ
ไม่ได้แก่เนี่ย
นี่พี่มิวเปิด
โยนผมเลยเหรอ
พี่แจ็ค
ท่าเป็นยังไงยังไม่
ผมขอดูก่อน
นี่
ท่าอะไร
เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้คุณดู คุณเปิดใน TikTok ได้ปะ
ผมต้องเข้า
โหผมไม่ค่อยเล่น
TikTok
TikTok เลยดิ
มาเปิดเพลงให้ฟังที่เขาก๊อปท่อนมา
ทำไมมันขึ้นนะผมไม่ได้
มีแต่ชุดโกโกวา
search ผมไม่ ได้ search โกโกวานะมันขึ้นมาเอง เพลง
เพลง PP
PP เพลง PP คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่บอกเลยนี่
คือฟังแล้วแหละแต่ว่าจำไม่ได้ดูท่า
เอ้ย มันคือท่าเต้นไหนวะ
เราร้องไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ปะอันนี้มันดูดเอ็ม
แซ่บอยู่นะแซ่บอยู่นะ
ไหนอะไม่เห็นเต้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิด ผมเปิดต้องมันต้องแท็กอะไรวะ มัน เดี๋ยวนะ
อันนี้เรา search กันแบบสดๆเลยเนาะ
สดๆมันต้องใช้แฮชแท็กอะไรว่าอะไรวะ เอาแล้ว
พี่แจ็คเต้นเป็นเหรอ
อืม
เอ้า
ไหนนะขอดู YouTube พี่ก่อน
ผิดหวังอ่ะพี่แจ็ค นี่ปะ
มันไม่ได้มีท่าเต้นแบบ official ขนาดนั้นนะมีไหมอ่ะ
มี
มีไหมอ่ะ
แต่ผมอ๋อนี่ไง
อ๋อ
นี่มาแล้วเดี๋ยวมันต้อง ทัดหูเหรอมันคือทัดหูเหรอ
ไม่ยากถ้าไม่ยาก
เจอกัน
คือจะเต้น ขอแบบ feeling หน่อย feeling
โชว์ไม่ได้ว่ะแขนยาว
ออฟต้องเต้นแล้วล่ะ
เราจะเปิดจนไปถึงเช้านะครับเพลงนี้ พี่แซคพี่ยอมได้ไง
ทำไมกล้องผมมัน
ฟิลเตอร์แบบอุ้ยเออใช่
อ๋อ มันไม่ชัดครับมันไม่ชัด
รอยนิ้วมือ อ่ะเอาละครับ
นี่ ครับก็เป็นน้ำจิ้มนะครับอันนี้คือขนาด acting ยังมาไม่เต็มใช่ป่ะทุกคน
เออใช่นี่กัก
acting เต็มต้องไปดูใน
แต่ว่าเนี่ยครับบอกเลยนะครับถ้า acting เต็มต้องดูในซีรีส์ Our Days ครับเราได้ไหมในไม่ยิ้มนะครับผมบอกเลย
ซีรีส์ของเรา สุดยอด
ขอ inner แบบล่างจอ
มัน ดึงเข้าซีรีส์เนี่ยหมดเลย
ได้
ฝากติดตาม
เออ
หรือ
ซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ถ้าฉันโอ๊ยชิบหายแล้วมีคน อุ้ยจ้ามาเลยอุ้ยจ้ามาเลย
สวัสดีครับพี่อูสวัสดีครับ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 
อุ้ยจ้ามาเลย ฉันไม่เรียก
สวัสดีครับพี่ต้าอู่ครับ
ครับ
ร้อง ยืนกันได้ไหม ฉัน
เราสายตาสั้นเรามองฉันไม่ค่อยเห็น
จริงปะเออของ
เออบีสวัสดี เออ ครับ ครับและแล้วเราก็ทำงานกันข้ามวันข้ามคืนจริง
ใช่ครับ 24 ชั่วโมง
ใช่ครับพวกเรา
ๆใช่
อย่างน้อย
ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ครับ
เพื่ อให้มีผลงานที่ดีที่สุดนะครับวันนี้เป็นวันหนึ่งที่รถไลฟ์บ่อยมากๆผมไลฟ์
จริงเหรอก่อนหน้านี้คุณไลฟ์ไปแล้วเหรอ
สามรอบ
สามรอบแล้ว
วันนี้อันนี้คือรอบ
แสดงว่าวันนี้เป็นวันพิเศษใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ก็เป็นวันปิดกองไงครับ
ใจหายเนาะ
ใช่ใจหายหายไปไหนแล้วคุณอยู่มีชีวิตอยู่ได้ยังไง
หายไปอยู่กับคุณหรือเปล่า
หายไปอยู่กับแฟนคลับทุกคน
เป็นมุ กที่แบบว่าไปต่อไม่ได้อะ
ต้องบอกว่าหายไปอยู่กับแฟนคลับทุกคน
ไปอยู่กับแฟนคลับทุกคนถูกต้องครับผม วันนี้ขอบคุณมากสำหรับน้ำแข็งใสนะครับ
ครับ
วันนี้คุณกินน้ำแข็งใสไปเท่าไหร่ครับ
ผมกินไป
มีคนเผาแล้วคุณโกหกเลขไม่ได้แน่นอน
คุณไม่ได้
ผมกินไป6ครับผมกินเอ้ยจริงจริงๆกินไป4
กินไปหก
เยอะเยอะหมด
เพราะว่าถ้วยหนึ่งอะผมทำตก
ทำหก
แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งคือผมไปถ่ายคลิปแล้วละลายหมดแล้วกลายเป็นว่าทิ้งไป2ถ้วยเสียดายมาก
เห็นบ่นอยู่ว่าละลายใช่
แต่ผมก็กินอร่อยมากเลยครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ
รู้ป่าวว่าไลฟ์ผมอะเขาถามว่าใครอยากกินเยอะสุดวันนี้แบบ
วันนี้คุณชนะเลิศนะ
คุณอยู่อันดับหนึ่งนะ
อะไรนะ
คุณชนะเลิศนะ
เขาบอกเขาถามว่าใครกินเก่งสุดในกองเราก็เลยบอกว่าเอ้ยแค่เฉพาะวันนี้พอ
อ่า
คุณที่หนึ่งนะรู้ป่ะ
ใช่ผมกินข้าว2จานกิน น้ำแข็งใสอีก2 ถ้วย
มื้อเย็นอ่ะมื้อเย็นมื้อเดียวนะ
เด็กกำลังโตวันนี้คอปเปอร์แพ้ไปเลยเนาะ
คอปเปอร์แพ้ไปเลยคอปเปอร์มันเด็ก
คอปเปอร์จะเอามาแบบเอาขนมมาหยิบแบบทำเป็นจะแกะแล้วก็แบบ
สู้ไม่ได้จริง
คอปเปอร์มันเด็กน้อยบอกเลยเอาจริงๆเราพาขึ้นไปดูบรรยากาศ
ไม่ได้ไม่ได้ spoil
ไม่ได้ spoil
นี่
แต่กี้ผมเพิ่งหนีลงมา
เกิน จริงเหรอ
แต่ได้นะแค่ถ้าไม่ได้ยินอะ
ได้ยินเสียงพี่เกียวดัง
คุณต้องเซ็นเซอร์อะชึบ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 อะ
เสียงเขาดังโอ้ไม่ได้เลยโอ้โห
แต่กี้ผมไลฟ์ผมอย่างเงี้ยเลยอ่ะผมก็อยู่บนเรือ
ฉันมีแฟน
เรายังไม่ move on จากเพลงนี้ฮะ
คุณจะเข้าจังหวะนี้คุณจะเข้าเลยใช่ไหมคุณรถ
ฉันไม่เรียกร้องช่วยอยู่กันได้ไหม
เฮ้ย
ต้องไปแกะ
คุณเสียงดีนะเนี่ย
ใช่มองตาและจับมือของฉันไว้
เราต้องไปแกะมาแล้ว
แล้วก็อะไรนะร้องไงนะ
นี่ครับผม
นี่เอาจริงๆผมเต้นได้แล้วเปิดเพลงเมื่อกี้ใหม่ดิ
คือผมเห็นแบบนี้ทั้งกอง
ผมเห็นแบบผมจะเต้น
ทั้งวันในกองครับ
ทั้งวันเนี่ย
มาเอาใหม่ต้องสู้หน่อยผมเป็นคนให้คะแนนแล้วกัน
ใคร แข่งกับใคร
พวกคุณแข่งกัน3 คนนะผม
ก็ให้เขาชนะไป
เราเนี่ย
ผมว่าคนนี้ต้องแข่งนี้ผมเต้นไม่เป็น
โอ้ แต่เมื่อกี้ feeling คุณก็ได้เหรอคุณมิว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะพี่แซคมาพี่แซคมานั่งมา
No
อ๋อเหน็บกินอ๋อเหน็บกิน
เฮ้ยกินจริงอ่ะทุกคนเนี่ยกินครับ
เหน็บกินเหน็บกินเหน็บกิน
เอาแล้วคุณมาเต้นต่อแล้ว
มาผมจะให้คุณแบบซูมแบบเต็มตัวคุณท่าคุณต้องมา ผมจะหลบละ
นี่
มาผม คุณนั่งเลยคุณจะต้องเต้นแบบนี้ออกมา
เอาใหม่เอาใหม่
คุณคิดอะไรกับผมเลย
ผมให้ 10อ่ะ
เออ
ผมให้10อ่ะ
เต็มเท่าไหร่
เต็ม10สิ
อ๋อเต็ม10โอเค
ข้างบน
ตาเป็นไรเฮ้ย
เหลือเยอะไหมครับ
พี่อู ไม่ผมมันคือ inner ไง
เหลือซีดี
inner แบบเขาบอกว่าอยากได้แบบร่างคุณจออะไรอย่างเงี้ย
ชอบตาเป็นไร
พี่มนจะเสร็จยัง
ทุกคนผมบอกไว้แล้วนะ 2,000 คนเนี่ย 1,900 คนแล้ว 2,000 คนคุณจะได้เห็นของดีครับจากชายคนหนึ่งใน4คนนี้
ไม่ใช่
คุณมิว
ครับคือไปไหนพี่ไปไหนคุณจะได้ของดีนะครับให้เป็นบุญตาของทุกคนก่อนนอนนะครับขายของไปหน่อยครับ
เอ อ เฮ้ยต้องได้แล้วจริงๆพี่นัทจริงๆ
WT นัทครับผม
WT นัทนะครับ
ทำไมหรออ๋
WT นัทจริง
เดี๋ยว
อ
เฮ้ยต้องโชว์แล้วทำมาทั้งหมดทำ
ๆมือเป็นไรไฟเยอร์หรอเฮ้ย
พี่นัทต้องเปลือง
ไฟเยอร์อะไร
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยามจะตาย
เออ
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 เป็นไรครับเป็นไร
แต่จริงๆอ่ะมันต้องไม่ได้ดึงตรงนี้มันต้องดึงตรงนี้ใช่ป่ะ
ดีเอาดิ
ใช่เหรอเออ
เฮ้ยโอ้ ย
ไม่ต้องคนนี้แหละ
เดี๋ยว
เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้าง
พี่อู๋มาถึงก็แกล้งเลยนะครับทุกคน พี่อู๋อย่าแกล้งไงน้อง
เฮ้ยใกล้แล้วอะทุกคนใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับเราจะได้ใกล้เห็นของดี
พี่นัทพร้อมยังพี่
เดี๋ยว
แค่วันนี้ผมได้เห็น
ทำไมต้องเป็นผมครับ
อีกแค่ 40 คนนะครับ
โอ้ยโอ้ยใกล้เลย
พี่นัทโดนแน่นอน
โอเค
ทำไมต้องเป็นผม
จริงๆ
พี่นัท
ครับ
พี่นัทโดนแน่นอนทำมาทั้งหมดเพื่อการนี้
standby เลย
เพราะว่าพี่นัทเป็นพี่โตสุดในนี้ครับ
ใช่ครับผม
เอาแล้วเราจะถามเรื่อง
นี่
คุณเกือบโดนนะเกือบโดน
นี้เลย
เหลือคนเดียวนะครับ
นะ
ผมให้ทุกคนถ่ายอยู่กันดีกว่า
เรียบร้อย
อ้าวเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ยัง
เมื่อกี้ถึงแล้วโอ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว วู้
บิน IG จะบินนะ
เขาจะทำอะไรนะ
ผมจะจับคุณในนี่ละ
เขาจะทำอะไรนะเขาจะทำอะไรนะ
คือเขาจะเต้นชุดโกโกวาให้ดู
เฮ้ย
อะไรครับ ได้พี่ผมขอนะ ได้เหรอ
เฮ้ยผมอยากได้ด้วยอ่ะได้ปะ
เฮ้ย
แต่ผมได้ชุดหน้าผมกลับแล้วผมขอเสื้อบาสด้วยได้ปะ
เฮ้ยอยากเอาด้วยอยากเอาด้วย
เสื้อบาสเหรอ
นี่ 2,000 คนแล้ว 2,000 คนแล้ว
แล้วขอด้วยได้ไหม
อ่ะ พี่นัทขอดูเส้นเลือดของคุณหน่อยแบบเป็นบุญตาหน่อยได้ไหม
เลือดที่แขนใช่ไหมครับ
เออไปโชว์ชัดๆโชว์ชัดๆ
ไหนขอคุณโชว์หน่อยสิ นี่ผมเปิดพื้นที่ให้ดูครับไปติดตามได้ครับในทีนั้นนะครับอันนี้คือ
WT นัทนะครับ
แค่ออเดิร์ฟครับผม
เดี๋ยว
พี่นัทคะเห็นไหมแอดมินเอทาบอกพี่นัทคะสัญญาต้องเป็นสัญญานะคะ
โอ้โหถ้า
พี่อู๋สวัสดี
แอดมินมาขนาดนี้พี่ไม่ทำนะโอ้โหพี่
กลับบ้านเดี๋ยวกลับแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะยังไม่เสร็จ 100%
ครับผมพี่นัทมาทำตามสัญญามา
แป๊บหนึ่งนะพี่อู๋
ผมต้องทำอะไรบ้างนะครับให้คุณเลือก
พี่เอทามบ
เอาจริงๆมองง่ายๆเลยครับแค่แบบว่าขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเองครับ
แต่ขอเน้นๆแล้วพอแล้ว
ขอเน้นๆขอเน้นๆทีเดียว
แต่มันเป็นพุงอะครับคุณมันไม่ได้จริง
ขอแบบว่าขอแบบให้เห็นออเดิร์ฟน้ำจิ้มแบบว่า ของคุณหน่อยที่คุณจะได้โชว์ในเรื่อง
โอ้ยน้ำจิ้มของคุณหมด
ขอแค่น้ำจิ้มของผมแล้วครับ
ขอแค่น้ำจิ้มของคุณหน่อย
ไปพี่นัท
ไป
ยืน นี่
มา
แค่ยืนแล้วแบบพื้นจบเลย
ปกติไม่เคยนี่เลยนะ
พี่แค่โชว์กล้ามแขนก็พอ
โชว์กล้ามแขนดีกว่า
มาโชว์กล้ามแขน
ได้เหรอ
ได้5 4 3 2
นี่เขาบอกพี่นัทสู้เร็วพี่นัทสู้เร็ว
มาต้อง
ไม่เอาแบบ
เขาบอกว่าเขาขอช่วงเอวเขาขอช่วงเอว
อะไรนะ
รถแสบมาก
ใช่ครับจริงๆแบบเป็นน้องที่ชอบแกล้งพี่ๆในกองครับ
เร็วพี่นัท
ไม่ไหวเลยจริง
เนี่ยผมเปิดพื้นที่ให้คุณนะเนี่ย
คุณชงใหญ่สุดแล้วคุณมิว
ไป
เดี๋ยว ไอ้
เร็ว
ถอยออกหมดเลยเนี่ย
ใครจะให้บทลงโทษแค่นี้พี่นัทขึ้นมาปุ๊บ จบ ผมไม่ได้เล่นมาไงผมโชว์อะไรไม่ได้
มาแล้วลูกจ้าชุดว่าที่หนูอยาก
ผมต้องทำอะไรบ้างนะ
เอาแล้วว่า ไปเร็ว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 
ลงมานั่งก่อนลงมานั่งก่อน
ไหน 2,000 คนแล้วเนี่ย
หัวหน้าผมแบบวอกมากอ่ะ
เพราะว่าฟิลเตอร์พี่ฟิลเตอร์
เฮ้ยเขาว่าคุณหมดแล้วเนี่ยฮะคุณพี่นัท
คุณนัดสัญญาเพื่อสัญญาเลยได้ครับผมจะ
เฮ้ยเฮียเอาว่ะเฮียเอาว่ะ
ผมมาตรงนี้แล้ว
ไปดิ
เฮ้ย
คุณเฮ้ยผมเขินนะคุณ
คนโอเคป่ะ
โอเคผมโอเค
โอเคจริงครับ
ผม
ได้ นะครับทุกคนเรากำลังจะใน5 4 3 2 1
แป๊บเดียวนะ นี่ครับ ไม่ได้แล้ว
Bravo Bravo
ทำไม
Bravo
มันต้องเปลืองตัวขนาดนี้กองเนี้ย
คือบอกเลยครับในค่ายทางของเรามันไม่ใช่มีแค่คนเดียวที่มีซิกแพคใช่ป่ะ
ผมถามหน่อย ผมทำอะไรผิด
นี่ยังมีคนหนึ่งพี่แซกอีกคนนึงโชว์ไว้ดิเอาเราเล่นเราเล่น
ผมทำอะไรผิด
เราเล่น
คุณไม่มีฟิลเตอร์หนวดหรอผมอยากเล่นเกมหนวดอ่ะ
โดนแกล้งครับทุกคน
อีกนิดนึง IG เอารถจะบินแล้วนะเมื่อกี้เพราะว่า18บวกไป
โดนแกล้งครับผมโดนแกล้งครับทุกคน
เออ
ดูดิแบบทุกคนดูว่า
มีทั้งเยียทั้ง
ผมเขินมากเลยผมจะแบบ
เออ นั่นแหละ
หลบหนีจากโซเชียล2 วัน
ออฟโรดทำไมเป็นคนแบบนี้
พี่นักเก่งไม่ไหว บังได้ไหม
ไม่ผม service
ผมบังแล้ว
อีกไม่เกิน1 ชั่วโมงเสร็จ
ผมเขินมาก
ใช่ครับ
ผมเขินมาก
ขอดูของคุณมิวกับคุณออฟเยียอย่านะ
ไม่มีครับ
ผมจะจัดการเลยครับทุกคน
เยียอย่า
ของ ผมมีวันแพ็คครับ
ไม่ผมแค่เอาจริงๆผมถามความสมัครใจแล้วผมว่าโอเคไหมทำได้หรือเปล่าถ้าแบบอันนี้แบบว่าแค่แบบว่าแกล้งเล่นเฉยๆเล่นเล่นครับไม่เอานะ
เล่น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 กัน
เรื่องแต่แอบเขินนิดนึง
ปกติพี่นัทเขาก็เดินถอดเสื้ออยู่แล้วเนาะ
ไม่จริงๆจริงๆเขาเดินในกองเพราะ
ไม่ใช่
เขา
ว่า
เดี๋ยว
ถอดเสื้อ
เสียหมดแล้ว
คือมันจะมีเต็นท์เปลี่ยนเสื้อใช่ป่ะพี่นัทเขาไม่เข้าเต็นท์เนาะเขาเปลี่ยนทุกได้ทุกที่แล้วเขาก็เดินเดินไปคุยคนนู้นนี้แบบว่าแก้ผ้า
ใช่แล้วเขาก็เดิน ใช่
อันนี้ไม่ได้
เอ็นดูพี่นัทนั่นแหละครับก็ไปติดตามได้ครับสำหรับ
ใช่พี่นัทน่ารักครับ
WT นั้นนะครับ
ดูชอบกัน
ครับผม
ของ
รอแป๊บกับพี่หมิงด้วยเลยบ้างเลยเนาะ
เดี๋ยว หนึ่งก็ได้เดี๋ยว
ได้
อ๋อเก้าอี้มัน
นั่ง
ขา
ตักเลยเบอ
จริงๆขาพี่นัทใหญ่มากครับจริง
ใช่
ไม่ใช่
เหมือนนั่งโซฟาเนาะเหมือนนั่งเรียนนั่งโซฟาใช่
ๆมันนั่งโซฟาจริงๆจริงๆไม่เพราะว่าพื้นที่มันแคบจริงๆทุกคน
พวกเราต้องไปเบียดกันเข้ามา
เยียปั่นมาก
เยียปั่นจริง
เนี่ย
เดินไปตลาดโอ้โห
เดินไปตลาดแบกอิฐไปแล้วพี่เดินไปตลาดที่แบกอิฐทำไมอ่ะ
ทำไมผมโดนหนักกันเลยครับวันนี้
ฉันติดตามทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับเอาจริงๆเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกลับกันแล้วหรือว่าอะไรนะครับก็
เตรียมตัว ครับผมกลับบ้านกันได้แล้วครับ
ฝันดีนะครับทุกคนนี้เป็นแค่ เป็นช่วงเวลาว่างที่เราได้มานั่งคุยกับทุกคนครับจะได้ไม่เหงา
ใช่ ผมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ครับผมฝากช่องทางไหมก่อนไป
ใช่ครับ ครับฝากช่อง
อีกรอบหนึ่ง
สิ่งที่พวกเราเหนื่อยกันมา
ทาง ใช่ก็
ประมาณ12 ปีได้ เยอะไปเอาใช่ไหม
เจน
ไม่ใช่
ก็เราถ่ายซีรีส์ระยะเวลานานมากก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าในยุคโควิดมันถ่ายยากลำบากมากจริงๆเนี่ยพอพี่นัทโชว์เสร็จเห็นไหมคน
ใช่ใช่ครับ
หาย
ก็ถ่ายเลย
หายไปแล้วเขาดูเสร็จแล้วเขาก็พอแล้วพอแล้วพอใจ
ใช่ครับ ก็นั่นแหละครับทุกคนก็เราก็จะไปนะครับฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับ Our Days รักได้ไหมนายไม่ยิ้ม
ได้ไหมนายไม่ยิ้ม
ใน
นะครับ
ครับผม18
วันที่
18กุมภาพันธ์ครับ
กุมภาพันธ์ครับผม
ครับเราติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ